คนค่าเฉลี่ยจะโดดเด่นได้อย่างไร พอดีได้เห็นโพสต์นะครับของพี่โจในเพจเขียนไว้ให้เธอดีมากๆเลยนะ พี่โจเล่าถึงชีวิตตัวเองว่าตัวเขาเองจริงๆก็เป็นคนระดับปานกลางนะ แต่ทุกวันนี้พี่โจถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงสำหรับผมเนี่ยใช้คำว่าเป็นลูกจ้างนะ แต่ลูกจ้างมือโปรระดับเทพเลยนะ ดังสุดๆ แล้วก็เชื่อว่าผลตอบแทนก็สูงแน่นอนนะฮะ แกสรุปมา 5 ข้อนะ ผมก็อาจจะผสมผสานการตกตะกอนตกผลึกของผมด้วยละกันนะครับ อันแรกก็คือทำงานที่ไม่มีใครทำส่วนตัวผมขอเสริมเลยว่าจริงๆ อย่างที่พี่โจเล่าเนี่ยคือพี่โจทำงานที่ไม่มีใครอยากทำดีกว่า เป็นงานที่อาจจะยากอาจจะโดนด่าอาจจะเครียดอาจจะหนักแต่มันเป็น part สำคัญของบริษัทครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้เนี่ยยิ่งงานงานนั้นนะมันมีคุณค่าหรือว่ามีผลกับบริษัทนะ ผมบอกเลยมันจะมี 2 มุม 1. บริษัทจะไม่ค่อยกล้าเอาคุณออกครับเพราะว่ามันหาคนแทนยากมากกับ 2 skill หรือทักษะ part นั้นน่ะมันจะมีคนทำเป็นน้อย เพราะว่าคนโดยส่วนมากไม่อยากทำเนาะอันที่ 2 คือทำเกิน อันนี้บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะ ผมว่าการทำเขาเรียกว่า beyond expectation น่ะคือเหนือความคาดหวังของลูกค้า เหนือความคาดหวังของเจ้านาย อันเนี้ยบอกเลยครับ ยังไงคุณก็เป็นคนที่มีคุณค่า คือสั่งไปแล้วอะคาดหวังนะว่าจะได้งานมา 10 แต่มา 11 มา 12 มา 15 แบบเนี้ยเป็นไปได้ไงที่จะไม่ประสบความสำเร็จ อันที่ 3ทำให้นายเป็นง่อย อันนี้คือง่ายมากครับ คือผมอ่านดูเนี่ยจริงเลยนะ ถ้าเกิดพี่โจเล่นทำขนาดนี้เจ้านายแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็แบบทำงานได้ดี perfect จนแบบอ่านแล้ว อย่างกับทำงานเหนือกว่าเจ้านายอีกนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้านายเนี่ยจะเอาเขาออกง่ายๆนะครับ เพราะว่าทำดีสุดๆ แล้วก็อันที่ 4ทำสำเร็จไม่ใช่ทำเสร็จ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในมุมคิดแนวคิดที่พี่โจแชร์แล้วมีคนดึงมาต่อยอดเยอะมากนะครับ มันคือเรื่องที่แบบผมว่าหนึ่งในทักษะของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคือเรื่องนี้เลยนะหนึ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอะถ้าเกิดเขาบอกว่าทำให้สำเร็จยังไงต้องทำให้สำเร็จไม่ได้มองแค่ว่า assignment นั้นมันเสร็จแล้วนะผมเคยฟังตัวอย่างจากพี่แท็บนะครับที่เขาบอกว่าสมมติว่าพี่แท็บเนี่ยสั่ง น้องเลขาว่าเอ้ยไปนัด พี่โจให้หน่อยอ่ะสองชื่อนี้เลยแล้วกันนะครับนัดพี่โจให้หน่อยคนที่ทำงานเสร็จอ่ะก็คือก็อีเมลไปจบหรือโทรไปแล้วเขาบอกไม่ว่างแล้วมันก็จบตรงนั้นครับแต่คนทำงานสำเร็จเนี่ยคือเขาจะตามจนกว่าให้นัดเนี่ยมันเกิดขึ้นนี่แหละคือคุณสมบัติที่สำคัญมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรือผู้ประกอบการสุดท้ายข้อ 5 ก็คือทำอะไรไม่รู้แต่ยกมือไว้ก่อนทำให้ผมนึกถึงคำคมของคุณริชาร์ดแบรนสันนะฮะเจ้าของ Virgin ที่บอกว่าเวลาเราเจอโอกาสเนี่ยนะครับให้เราที่มันดีนะให้เรา say yes ก่อนให้เราตอบรับโอกาสนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาวิธีการกันทีหลังคนในส่วนมากเนี่ยอาจจะมีตรรกะที่สลับขั้วนะครับก็คือคิดก่อนว่าเราจะทำได้ไหมเรารู้ไหมเรามีข้อมูลไหมเราทำได้ไหมคือกลัวไงกลัวจะทำไม่ได้นะครับก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นตัวตัดสินถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปซึ่งจริงๆเนี่ยคนเรานะถ้าเราอยากมากพอเนี่ยเดี๋ยวไอ้วิธีการปัญหาเนี่ยมันมาแก้กันภายหลังได้นะผมก็เห็นด้วยมากๆกับเรื่องนี้นะนี่ก็เป็น 5 ข้อหรือว่า 5 เรื่องนะครับที่อาจจะทำให้คุณเอาไปปรับใช้ แล้วเปลี่ยนจากคนค่าเฉลี่ยธรรมดากลายเป็นคนประสบความสำเร็จได้